สวัสดีค่ะ ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานอยู่สิงห์นะคะ วันนี้เลิกงานแล้วจะพาทุกท่านไปชมวิวทิวทัศน์สวยๆรอบๆที่ทำงานนะคะ บริเวณนี้เรียกว่ามารีนาเบย์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมวิวทิวทัศน์สวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคนอีสานอยู่สิงห์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ ทุกท่านเห็นอาคารรูปเรือไกลๆโน้นไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมวิวสวยๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นเลนของจักรยานนะคะ ผู้ที่ออกกำลังกายและใช้จักรยานก็จะใช้เลนนี้นะคะ เขาจะจัดให้สำหรับผู้ที่ขับขี่จักรยานนะคะอ่าวมารีนาก็คืออ่าวที่อยู่ใกล้บริเวณศูนย์กลางทางฝั่งใต้ของประเทศสิงคโปร์ โดยขนานกับฝั่งตะวันออกของดาวทาวคอร์ บริเวณโดยรอบนี้ถูกเรียกว่าอ่าวมารีนานะคะ ซึ่งมีขนาดประมาณ สามร้อยหกสิบ เฮกตาร์ หรือประมาณ เก้าร้อย ไร่ อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกของศูนย์กลางนี้นะคะอ่าวมารีนาแห่งนี้นะคะ เกิดจากการถมทะเล ซึ่งในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ปีมาแล้วนะคะ ในบริเวณฝั่งใต้ของอ่าวมารีนา ซึ่งในปัจจุบันก็คือศูนย์มารีนาและพื้นที่มารีนาเซาท์ ในการถมทะเลดังกล่าวได้แปรสภาพพื้นที่เดิมคือแอ่งจอดเรือที่ชื่อว่าเทล็อกเอเยอร์ ได้ถูกถม ถนนชั้นในได้ถูกรื้อออกและปากน้ำสิงคโปร์เดิมที่เคยไหลลงสู่ทะเลโดยตรง ก็ให้ไหลผ่านอ่าวมารีนาก่อนลงสู่ทะเล และในปี สองพันแปด นะคะ สะพานและเขื่อนกั้นน้ำทะเลที่เรียกว่า มารีนาแบเรจ ถูกสร้างขึ้นเพื่อกั้นปากแม่น้ำสิงคโปร์ ทำให้อ่าวมารีนาเป็นเสมือนอ่างเก็บน้ำกลางเมืองและมีแหล่งน้ำจืดเพื่อระบบประปาเพื่อควบคุมน้ำท่วม แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของสิงคโปร์นะคะ เขื่อนมารีนาแบราจแห่งนี้นะคะ เป็นอาคารที่แบ่งเป็นสามชั้นก็คือชั้นพื้นดินชั้นสองและก็ชั้นดาดฟ้านะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะคะ อาคารออกแบบให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ หลังคาทำจากพลาสติกสีเขียวรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนดาดฟ้าขนาดใหญ่ก็เป็นฉนวนกันความร้อนอย่างดีจากธรรมชาติ แผงกระจกตัวตึกสองชั้นช่วยกันความร้อน และก็มีสวนโซลาร์พาร์คด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสวนโซลาร์เซลล์ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครัวเรือนค่ะ และอาคารที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นอาคารรูปเรือเรียกว่า Marina Bay Sands นะคะ เป็นอาคารที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญบริเวณอ่าวมารีนาแห่งนี้นะคะ โดยพื้นที่ด้านในประกอบด้วยโรงแรม ห้างสรรพสินค้า จุดชมวิว พิพิธภัณฑ์ คาสิโน และโรงภาพยนตร์ ถือเป็นอาคารที่มีมูลค่าในการก่อสร้างสูงสุดในโลกด้วยงบประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ หรือประมาณเกือบ สองแสน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงส่วนของ Sand Sky Park นะคะที่เป็นสระว่ายน้ำและจุดชมวิวบนอาคารมารีนาเบย์แห่งนี้นะคะ ถือเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและตั้งอยู่สูงสุดในโลกอีกด้วยนะคะ รูปลักษณ์ของอาคาร Marina Bay Sands แห่งนี้ประกอบไปด้วยอาคารสามอาคารซึ่งถูกออกแบบให้เหมือนสำรับไพ่นะคะ เพื่อสะท้อนถึงการเป็นศูนย์กลางคาสิโน ผสมผสานกับพื้นที่ของ Sand Sky Park ที่มีรูปทรงคล้ายเรือนะคะ และเชื่อมอาคารทั้งสามอาคารเข้าด้วยกัน ที่บริเวณดาดฟ้านะคะ ซึ่งได้เปิดให้ใช้งานเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสิบ ที่ผ่านมาค่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะมีความสุขกับวิวทิวทัศน์สวยๆนะคะ ครั้งต่อไปเจอกัน ดิฉันก็จะนำวิวสวยๆสาระดีๆจากสิงคโปร์มาฝากอีกค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ